ญาติโยมทั้งหลาย มื้อนี้ก็ขอปรารภเรื่องการบำเพ็ญทานจักหน่อย การให้ทานนี่ ความจริงนี่กับ คันเฮาเบิ่งเผินๆ คิดเผินๆ ว่าซั่นเถาะ ก็คือให้ง่ายอยู่ แต่ว่าคันให้เฮ็ดให้มันถูกต้องอีหลีนั่น บ่แม่นง่ายปานใดเด้ บ่แม่นง่ายปานใด อย่างการให้ทานเนี่ย คันสรุปย่อๆ ก็มีอยู่สองอย่าง คือหนึ่ง ปาฏิปุคคลิกทาน นี่อันหนึ่ง สอง สังฆทาน ทานสองอย่างนี่บ่คือกัน เจตนาก็บ่คือกัน อานิสงส์ก็บ่คือกัน เจตนาก็บ่คือกัน ผู้รับก็บ่คือ ผู้ให้ก็บ่คือ มันบ่คือกัน อย่างปาฏิปุคคลิกทานจั่งซี้ ผู้ให้ทายกทายิกาคือผู้ให้เนี่ย ก็คิดแนวหนึ่งเนี่ย ผู้รับก็คิดแนวหนึ่ง บัดนี้สังฆทาน บัดนี้ทายกทายิกาคือผู้ให้ ก็คิดแนวหนึ่ง บัดนี้ผู้รับหรือว่าปฏิคาหกก็คิดอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นทานสองประการนี่จึงบ่คือกัน เนี่ยบ่คือกัน อย่างญาติโยมทั้งหลายสมมุติว่าคิด โอ้ อยากถวายหลวงลุง คันคิดว่าอยากถวายหลวงลุงล่ะ อันนี้เป็นปาฏิปุคคลิกทานไปเลย เห็นบ่ คันเฮาน้อมนำเอาสิ่งหั้นไปถวายหลวงลุง หลวงลุงก็สิคิดว่า เออ ลูกๆ หลานๆ เอามาถวายหลวงลุง ก็สิคิดแนวนี้เด้ อันนี้เรียกว่าเป็นของส่วนโต ผู้ถวายก็ถวายเฉพาะ ผู้รับก็รับเฉพาะ เป็นของส่วนโต ที่นี่แล้วสังฆทานบัดนี้ บ่คือบางอย่างเนี่ย คันญาติโยมผู้ใดสิถวายสังฆทานนี่ จิตก็สิคิดว่า ไปทำบุญบำรุงพระศาสนา บำรุงพระศาสนา เฮาสิมีหยังมาก็ตามมาเถาะมีเงินบาทหนึ่งก็ตาม อาหารสำหรับหนึ่งก็ตามข้าว กล่องหนึ่งก็ตาม แต่ว่าจิตของเฮาบ่ได้คิดว่าเพื่อใคร ถวายเบิดทุกลูก นี่มันต่างกันจังซี่เด้ นี่ต่างกันในนี่ว่าซั่นเถาะ คันเฮาคิดบ่ได้เจาะจงแก่หลวงพี่หลวงพ่อหลวงลุงหลวงอาหลวงน้า หลวงเณร จิตใจของผู้ให้ทานเนี่ยเรียกว่าถวายเป็นสังฆทาน ที่นี่สำหรับผู้รับบัดนี้ ก็บ่ได้คิดว่าเป็นของเจ้าของในบัดนี้ อย่างญาติโยมทั้งหลายนำอาหารมาถวายคู่มือนี่ล่ะ ถวายเบิด คือถวายเข้าเป็นส่วนกลาง ส่วนรวมแล้วแต่ท่านจะพิจารณาแจกกัน ภิกษุผู้รับ ก็บ่ได้รับว่าเป็นของเจ้าของ แจก แบ่งสรรปันส่วนตามเหตุตามปัจจัย พอเหมาะ อันนี้ว่าเพื่อนสังฆทานที่แตกต่างกันคือปาฏิปุคลิกทานนั้นเฉพาะ ทั้งผู้ให้และผู้รับ สำหรับสังฆทานนั้นไม่ได้เจาะจง บ่ได้เจาะจงแก่ผู้ใด อันนี้เป็นสังฆทานว่าซั่นเนาะ ที่นี่ รายละเอียดนั้นต่างๆนั้นญาติโยมทั้งหลายก็เคยฟังมาเป็นประจำอยู่แล้ว สำหรับมื้อนี้ก็สิขอเว้าเฉพาะการทำบุญทำทาน ญาติโยมทั้งหลาย คิดบ่ว่าเฮาเฮ็ดบุญนะ สิได้บุญหน่อยบุญหลาย เฮาคิดบ่ว่าเฮ็ดจังได๋จึงสิได้บุญมาก เฮ็ดจังได๋สิได้บุญน้อย พากันคิดอยู่บ่ อาตมาก็ได้ยินอยู่ประจำประจำว่า ให้ทานที่ใดก็ได้ ได้บุญเหมือนกัน อันนี้เป็นความเข้าใจผิดของผู้ให้ทาน ทานลักษณะนี้เรียกว่าขาดปัญญาบ่มีปัญญา ให้ทานบ่อนใดก็ได้บุญคือกัน เฮ็ดบ่อนใดก็ได้คือกันจังซี่นะบ่คือเด้ ได้ต่างกันได้น้อยได้หลาย บ่คือกันเด้ แม้แต่ปาฏิปุคลิกทานนี่ก็บ่เท่ากันบ่คือกัน เฮาให้ทาน จะต้องประกอบไปด้วยปัญญาต้องทำความเข้าใจว่าซั่นเถาะเฮ็ดจังได๋จังสิได้บุญบุญหลาย ลงทุนหน่อยแต่จะได้ของมากจังซี่ บางเทื่อเฮาลงทุนมากแต่ว่าได้ผลน้อยๆจังซี่ก็มี การทำบุญทำทานก็คือกัน คือการกับญาติโยมทั้งหลายพากันเฮ็ดนา หน้าบางทงเฮ็ดน้อยๆแต่ว่าผลมาก หน้าบางทงเฮ็ดมากๆแต่ว่าได้ผลบ่คุ้ม นี่มันเป็นแนวนั้น เนื้อนาบุญของโลก ก็คือกัน เฮาเฮ็ดบุญเนี่ยทำบุญทำทานเนี่ย ก็บ่ต่างเอียงว่าซั่นเถาะ เพราะในตอนหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮา พระองค์ประทับอยู่ที่พระเชตวัน กรุงสาวัตถี พระองค์ประทับ อยู่ที่วัดของอนาถบิณฑิกาเศรษฐีถวาย นันท มารดา คือมารดาของนันทะ เรียกว่านันทมาตา นันทมารดานี่ เล่าเฮ็ดบุญ อันเนี้ยโยมทั้งหลายลองพิจารณานำเด้อว่าเฮาเฮ็ดบุญมันสิคือเพิ่นเฮ็ดบ่ นันทมารดาเนี่ย เล่าอยู่เมือง เวรุกันดกะ เล่าถวายทานว่าซั่นเถาะ ถวายทานประกอบไปด้วยองค์หก นี่ถวายทานประกอบไปด้วยองค์หก มีพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นประมุขประธาน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ประทับอยู่กรุงสาวัตถีพี่ว่าซั่น พระเชตวันเนี่ย กรุงสาวัตถีพี่ พระองค์ พิจารณาเห็น ด้วยทิพจักขุ คือตาทิพย์ สามารถที่มองเห็นนันทมารดานะ ถวายทานอันประกอบไปด้วยองค์หก พระองค์ก็เลยตรัส แก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นันทมารดา เป็นคนฉลาด ถวายทานประกอบไปด้วยองค์หก การถวายทานที่ประกอบไปด้วยองค์หกนั้นไม่ใช่เรื่องทำได้ง่ายๆบ่แม่นแนวเฮ็ดง่ายพุทธเจ้าตรัส พากันจื้อได้บ่แลองค์หกมีอีหยังแน่ อันนี้ให้ทานคู่มือคู่มือนะ <laughs> องค์หกมีอย่างแน่ ลองตอบในใจเบิ่งเด้อ ลางเทื่อได้คะแนน มันสิได้จักคะแนนบ่ล่ะ หรือสิได้เบิด คะแนนเต็ม 100 สิได้จักคะแนนว่าซั่นเนาะ เอาฟังเด้อบัดนี้เด้อ คือสิคิดได้แหละเนาะ เรื่องทานนี่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแท้ๆเด้ แต่ว่าก็สิพยายามเอามาเว้าให้ฟังเรื่อยๆ อยู่ดอก แต่ละเรื่องแต่ละอย่างนะ อันตัวนี้หั่นเป็นเงื่อนไขของการให้ทาน ตัวนี้นะ ทานที่ประกอบไปด้วยองค์หก เป็นเงื่อนไขของการให้ทาน คำว่าเงื่อนไข เงื่อนไขว่าเราจะได้บุญมากหรือบุญน้อย จะต้องมีเงื่อนไข บ่แม่นสิให้แล้วเราสิได้บุญท่อกันโลดเด้ พุทธเจ้าได้ตรัสว่า การที่บุคคลเราให้ทานอันประกอบไปด้วยองค์หกนั้น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย แต่นันทมารดาเป็นคนมีปัญญา เป็นคนเวรุกันดกะ มีปัญญา ถวายทานอันประกอบไปด้วยองค์หก การถวายทานที่ประกอบไปด้วยองค์หกนั้นเป็นไฉน ฟังบัดนี้เนาะ ฝ่ายปฏิคาหกสาม ฝ่ายทายกทายิกานั้นสาม รวมแล้วเป็นองค์หก <laughs> สวดแล้วบ่บัดนี้ ฝ่ายปฏิคาหกคือผู้รับทานนั่น คือพระสงฆ์นั่น จะต้องประกอบไปด้วยองค์สาม ในจั่งสิได้บุญหลาย พระสงฆ์ก็ดี บ่แม่นว่าสิได้บุญหลายโลดเด้ คำว่าพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็ดี บัดนี้เฮาให้ไปคู่มื้อ คู่มื้อ คู่มื้อนั่น บ่แม่นสิได้ว่าได้บุญหลายโลดเด้ จะต้องมีองค์สาม ทายกคือพ่อออก ทายิกาคือแม่ออก ผู้ให้ทานนั่น สรุปแล้วว่าทายกทายิกาคือผู้ให้ทาน จะต้องประกอบไปด้วยองค์สามเช่นกัน ปฏิคาหกคือผู้รับทานก็จะต้องประกอบไปด้วยองค์สามเช่นกัน ทานนั่นจังสิสมบูรณ์บริบูรณ์ เอาฟังปฏิคาหกสักนิด เฮาทำบุญทำทานนั้น เราให้ทานแก่ผู้ที่ปราศจากราคะ หรือกำลังปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะอยู่ อันนี้องค์ที่หนึ่ง ผู้ใดก็ตามว่าจันเถาะ ที่ปราศจากราคะ ราคะคิไฟคือราคะไม่เผาผลาญจิตใจของท่านจิตใจของท่านสงบเย็น หรือท่านกำลังประพฤติปฏิบัติเพื่อกำจัด หรือทำลายราคะอยู่ อันนี้เรียกว่าองค์ที่หนึ่ง คันเฮาให้ท่านแก่ปฏิคาหกผู้ประเภทจังซี่ จังสิได้บุญเด้ คันผู้รับท่านเฮานั่นเป็นคนจังซี่ องค์ที่สองบัดนี้ ผู้ที่ปราศจากโทสะ หรือกำลังประพฤติปฏิบัติเพื่อกำจัดหรือทำลายโทสะอยู่ อันนี้องค์ที่สอง คันเฮาทำบุญทำทานแก่ภิกษุหรือสามเณร หรือผู้ใดก็ตามว่าจันเถาะที่ปราศจากโทสะ คือโทสะไม่มีในจิตในใจของท่าน หรือท่านกำลังประพฤติปฏิบัติเพื่อทำลายโทสะอยู่ คันเฮาทำบุญทำทานแก่บุคคล คือปฏิคาหกผู้รับทานเฮาลักษณะจังซี่ เรียกว่าเราทำบุญกับผู้สมควร เรียกว่าองค์ที่สอง องค์ที่สามบัดนี้ผู้ปราศจากโมหะ หรือกำลังประพฤติปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะ อันนี้องค์ที่สามของผู้รับทาน ได้จักคะแนน ให้คะแนนเองเด้อ นี่บ่แม่นแนวง่ายเด้นี่ เพราะฉะนั้นเฮาทำบุญทำทานที่ประกอบไปด้วยคนที่ปราศจากราคะ โทสะโมหะหรือกำลังประพฤติปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะโทสะโมหะอยู่ อันนี้เราองค์สาม มานี่เฮาสิหาคนประเภทจังซี่อยู่ในกลุ่มใด กลุ่มปฏิบัติธรรม ทั่วโลกว่าซั่นเถาะ กลุ่มใดประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อ ทำลายราคะโทสะโมหะ กลุ่มนั้นถือว่าเป็นปฏิฆาหก ที่ประกอบไปด้วยองค์สาม บัดนี้ปฏิฆาหกสมควรแล้วพอหรือยัง ยังจะได้บุญหลายหรือบ่ซ้ำนี่คันเฮาสมมุติว่าเฮาทำบุญกับ ภิกษุหรือสามเณร ที่ประกอบไปด้วยองค์สามนี่แหละ ยังไหน ส่วนทายกคือผู้ให้ ทายิกาคือผู้ให้เนี่ย ก็จะต้องประกอบไปด้วยองค์สามเช่นกัน องค์สามของทายกทายิกาคือหยัง คิด สวดแล้วบ่ <laughs> เอาสวดบ่สวดก็ใจไผใจมันเด้อ เอาฟังบัด องค์สามของผู้ให้ ปุพพเจตนา ก่อนให้ ก็มีความดีใจ ญาติโยมทั้งหลาย เบิ่งใจบัดนี้ ก่อนเฮาให้ทานแต่ละเทื่อเราดีใจไหม ดีใจไหม ยินดีในการให้ทานไหม อันนี้องค์ที่หนึ่งเด้นี่ องค์ที่สองบัดนี้มุญจนะเจตนา กำลังให้ ก็มีความดีใจ มีความยินดี กำลังให้ทานเนี่ย ใจก็ยินดี ดีใจ ยินดี อันนี้องค์ที่สอง องค์ที่สามก็คือ อปราปรเจตนา ให้ไปแล้วบัดนี้ คือเฮาทำบุญให้ทานแล้ว ปลื้มจิตปลื้มใจ อิ่มอกอิ่มใจ อันนี้เป็นองค์ที่สามของทายกทายิกาคือผู้ให้ ได้จักคะแนน เจตนาทั้งสามประการนี่ ของทายกทายิกาผู้ใดพร้อม ครบองค์สาม แล้วก็ทำบุญทำทานกับ เนื้อนาบุญของโลก ที่ประกอบไปด้วยองค์สาม ดังที่กล่าวแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่าอานิสงส์คือผลแห่งบุญนั้น นับเป็นห้วงแห่งบุญ นับเป็นห้วงแห่งบุญ คือกันกับห้วงน้ำมหาสมุทร เฮาสิไปนับว่าน้ำในมหาสมุทรนั่นสิจักคุ จักลิตร นับบ่ได้ ข้อนี้ฉันใด การที่ทายกทายิกาทำบุญทำทานประกอบไปด้วยองค์หก ก็นับว่าเป็นห้วงแห่งบุญ ห้วงแห่งมหากุศล บ่สามารถที่นับได้ว่า อานิสงส์ตัวนี้มากน้อยหลายปานใด พุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของการทำบุญทำทาน อันสิเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดบุญเกิดกุศล จนได้ชื่อว่าเป็นห้วงแห่งบุญห้วงแห่งกุศลนั้น จะต้องเพียบพร้อมไปด้วยองค์หกประการ ดังที่กล่าวมานี่ เพราะฉะนั้นเฮาสิทำบุญทำทานให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ให้ครบ องค์หกประการนี่ พุทธเจ้าตรัสไว้ว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายนัก บางทีปฏิคาหกบริสุทธิ์ ทายกไม่บริสุทธิ์ บางทีทายกบริสุทธิ์แต่ปฏิคาหกไม่บริสุทธิ์ คือหมายความว่าบางที่นั่น ทายกทายิกา ก่อนให้ก็ดีใจ ดีใจกำลังให้ก็ชื่นอกชื่นใจให้ไปแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจ อันนี้เรียกว่าเจตนาของผู้ให้ ประกอบไปด้วยองค์สาม แต่ปฏิคาหกผู้รับทาน ราคะ โทสะโมหะเต็มหัวใจ และก็ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะโทสะโมหะเลย ประเภทนี้เรียกว่า อานิสงส์มันก็บ่ได้ หลาย บ่เป็นห่วงบุญห่วงกุศล ถามว่าได้บ่บุญได้ แต่ว่าหากบ่เป็นห่วงบุญห่วงกุศล เฮาก็สินับได้ว่าได้คือเฮาไปตักน้ำน่ะน้ำมันน้อยๆเนี่ยเฮาสามารถที่เอาใส่ได้จักแก้ว จักขวดจักคุ เฮาก็สามารถที่นับได้ หรือบางครั้งทีนี้ ปฏิคาหกพร้อม บุคคลที่รับไทยทานของญาติโยมนั้นปราศจากราคะโทสะโมหะหรือกำลังประพฤติปฏิบัติเพื่อทำลายราคะโทสะโมหะอยู่ ท่านพร้อมด้วยองค์สาม แต่ทายกทายิกาผู้ให้ ก่อนให้ ก็ไม่ ดีใจ กำลังให้ก็ไม่ยินดี ให้ไปแล้วบางครั้งนึกเสียดาย เห็นบ่ ถ้าลักษณะอย่างนี้อานิสงส์ จะนับเป็นห่วงแห่งบุญห่วงแห่งมหากุศลนั้นไม่ได้ ได้อยู่บุญก็ดีแน่นี่ก็ดี แต่ว่ามันบ่ได้ ดังที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นห่วงแห่งบุญห่วงแห่งกุศล เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของการทำบุญทำทาน6ประการนี่ ในทานสูตร เด้อในทานสูตรพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย เฮาทำบุญทำทานคู่มือคู่มือนี่ล่ะ ครูบาอาจารย์เพิ่นกำลังประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดดัดกายวาจาใจ เป็นหยังเพิ่นจะเฮ็ดจังซี่บวชเข้ามา ก็เพื่อประโยชน์ของญาติของโยมผู้ทำนุบำรุงบวรพุทธศาสนา บ่แม่นเพิ่นบวชเข้ามาเลยซื่อๆ กินข้าวสุกกับปลาตายนอนซื่อๆ ตื่นเช้าขึ้นมาไปบิณฑบาต บิณฑบาตมาฮอดแล้วก็อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด โดยไม่ได้กำจัดความโลภ ความโกรธ ความหลงเลย บ่แม่นแนวนั้น เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา ภาคเพียรพยายาม อยู่เรื่อยๆ อยู่บ่อยๆ ว่าซั่นเถาะ เพื่อหยัง เพื่อประโยชน์ หนึ่ง ประโยชน์ตัวเอง เพื่อจะให้เข้าถึงคุณธรรมอันสูง คืออริยมรรคอริยผล อริยมรรคคือคุณธรรมที่ประหารกิเลส อริยผลคือคุณธรรมที่ชมผลของการประหารกิเลส อันนี้คือประโยชน์ตน พระสงฆ์สามเณรรูปใดก็ตามสามารถประพฤติปฏิบัติเข้าถึงคุณธรรมข้อนี้ได้ ชื่อว่าประโยชน์ของตนเองนั้น ได้ประโยชน์ของตัวเอง บัดนี้ในเมื่อได้ประโยชน์ของเจ้าของแล้ว อานิสงส์แผ่ไปไส แผ่ไปยังทายกทายิกา ผู้ทำนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นพระสงฆ์จึงเป็นเนื้อนาบุญของโลก นี่เห็นบ่ เป็นประโยชน์เกื้อกูลกันจังซี่ ญาติโยมทั้งหลาย พร้อมด้วยเจตนาทั้งสามประการ ก่อนให้ กำลังให้ และให้ไปแล้ว ดีอกดีใจ ปลื้มอกปลื้มใจ แล้วก็ถวายทานแก่ปฏิคาหกผู้ประกอบไปด้วยองค์สาม ดังที่กล่าวมานี้ อานิสงส์จึงสมบูรณ์ สมบูรณ์บริบูรณ์ ข้อสำคัญว่าเฮาตั้งจิตตั้งใจทำด้วยศรัทธา ด้วยความเคารพในคุณของพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง อานิสงส์นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เป็นห้วงแห่งบุญห้วงแห่งกุศลเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเงื่อนไขของการทำบุญทำทานเด้อ ว่าเฮาสิได้บุญมากหรือบุญน้อย สิได้เป็นห้วงบุญห้วงกุศลบ่ หรือสิได้บุญธรรมดา ก็ขึ้นอยู่ที่เงื่อนไขตัวนี้ เพราะฉะนั้นคนเฮาสิได้ทำบุญทำทานให้ครบองค์หกนี่ จึงเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ทำได้บ่หลายคน และทำได้บ่ตลอด บ่แม่นทำง่ายปานใด บางเทื่อก็ทางหนึ่งพร้อม ทางหนึ่งบ่พร้อม บางเทื่อทางหนึ่งพร้อม ทางหนึ่งบ่พร้อม เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ขอให้ทำความเข้าใจว่า เฮาสิได้ห้วงบุญห้วงกุศลอย่างมากมายมหาศาลนั้น จะต้องประกอบไปด้วยองค์หกประการ อันนี้เป็นเงื่อนไขของการทำทานเด้อ คันถามเทื่อหน้าโลดสวดโลดเด้ ได้คะแนนจักคะแนนบัดนี้สรุปแล้ว สิเว้าแต่เรื่องเจาะๆ ให้ฟังดอก มันบ่เว้าหลายดอก มันอย่าลืม เว้าเจาะๆ จั่งซี้ล่ะ เนาะ สิไปเจาะเอาบ่อนนั่น เจาะเอาบ่อนนี่มาเว้าให้ฟัง เพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญา เพิ่มเติมเสริมสติเสริมปัญญา ว่าซั่นเถาะ เราทำบุญทำทาน เราจะได้เกิดปัญญา อย่างเฮามานี่ ตื่นขึ้นมา หรือเฮาคิดยามใด เออ สิไปให้ทานก่อนนะ เฮาสิให้ทานคู่มื้อคู่มื้อ ก่อนให้เราเตรียมใจไว้เลย กำลังให้เราก็เตรียมใจไว้เลย ให้ไปแล้วก็เตรียมใจไว้เลย ว่าซั่นเถาะ ดีใจ ชื่นใจ ปลื้มใจ ดีใจ เอิบอิ่มใจ ปลื้มใจ คันพร้อมด้วยเจตนาทั้งสามประการนี่สมบูรณ์แล้ว บัดนี้เฮาก็ตั้งใจถวายทานบัดนี้ อันนี้คือเฮาที่ได้เข้าใจว่า เออ เฮาทำบุญทำทานจั่งซี้ ได้บุญจั่งซี้ เฮาทำบุญทำทานจั่งซั้น สิได้บุญจั่งซั้น จั่งซี้นะ ส่วนรายละเอียดข้ออื่นๆ ต่อไป ผลของการให้ทานก็ดี หรืออิหยังต่างๆ ก็ดี ก็สิมาค่อยเว้าให้ฟังเจาะๆ มื้อละเล็กมื้อละน้อย มื้อนี้ก็เอาเลยเนาะ ก็พากันอยู่เย็นเป็นสุข เป็นสุข เจริญในธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ